เดียวไม่ได้ ก็ต้องให้ช่างใหญ่แกะ แฟดค่ะ แฟดมาส่ง 3 กล่องค่ะ 3 กล่อง 3 กล่องนะจ๊ะ แฟดมาส่ง 3 กล่องเมื่อกรีนะจ๊ะ อันนี้ลูกค้าใจดีค่ะ ลูกค้าบอกว่า ผมส่งให้ไปต่อยอดเอา เพราะว่าอยู่กับผมก็ไม่มีประโยชน์อะไร ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งเหล็กมาให้สายลมนะคะ ขอบคุณจริงๆเลย อ้าว กล่องต่อไปเปิด อันนี้กล่องนี้เสร็จแล้ว ช่างใหญ่แกะ ดูซิว่าอันนี้คืออะไร อ้าว นี่มอเตอร์อันใดอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็น 18 นิ้วอุตสาหกรรม วันนี้เจอแต่ของแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ วันนี้เจอแต่ของใหญ่ๆนะคะ อ้าว อีกกล่องหนึ่ง ช่างใหญ่ แกะอีกหนึ่งกล่อง อันนี้ก็ทะลุมาเลยพ่อถ่ายดากสิ เอาดาก <laughs> อันนี้ทะลุมาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไม่เอาอะไรพัน
ทะลวง
ทะลุทะลวงเลย
พันอยู่นี่ไง
ก็เขาไม่พันแน่นๆเนาะ มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็กลายเป็นแบบนี้
ตอนส่งก็พันสวยงาม ตอนมาถึงเราก็ทะลุทะลวง
ทะลุทะลวง
เพราะว่า
ต้องเอาแน่นๆหน่อยกล่องจ้า ไม่เป็นไรจ้า มาถึงแล้ว
มาถึงแล้วก็จะพันให้
ดูที่แกนเสียไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน คงไม่
อันนี้ก็เป็นมอเตอร์พัดลมไอน้ำ โอ้ ตัดสายไฟจุดจูมาอีกแล้ว
ไฟก็จุดจูเลย
ไม่เอาสายไฟมาให้ด้วยเนาะ สายไฟจุดจู อันนี้ก็
โอ้โห เป็นภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาบาลีสันสกฤต ภาษาอะไรนั่น
ภาษาเกาฉงฉิงฉังฉย
โอเค
ภาษาจีน
อันนี้ก็หมุนไปทางไหนเนี่ย หมุนตามเข็มไปอย่างเงี้ยช่าง ลูกศรเป็นแบบเนี้ย
หมุนทวนไง
หมุนทวนตรงไหน ไปทางขวาก็หมุนตามเข็ม
เนี่ยหมุนทวนเนี่ยนะ หมุนมาทางนี้ หมุนทวนเข็ม ถ้าตามเข็มหมุนมาทางนี้ หมุนทางนี้
เหรอ
แดง เออ นี่หมุน
อันนี้หมุนทวนเหรอ ลูกศรไปทางเนี้ย
ลูกศรมาทางนี้ก็ทวนดิ
เอาหมุนไปทางนี้อ่ะ
เออ
ก็ ถ้าสมมติว่าหมุนไปทางนี้
ก็หมุนตามน่ะ
อ้าวเหรอ หมุนนาฬิกาหมุนไปทางไหน
แล้วหมุนทางนี้ คิดดูเอาเองก็แล้วมันหมุนทางไหน
เหรอ อ้าว โอเค เนี่ยค่ะ งานช่างใหญ่นะคะ งานช่างใหญ่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่ส่งเข้ามารัวๆกันนะจ๊ะ